เอ้าเอาทางโน้นซ้ำ ชม
ทันเดมาแห้งก็เก้าหนำกะ สะดุ้งค่อยกระทบมาปีน เอ๊ะใจเย็นนังอีก
ใจเย็นเถอะเนาะ
ของของเราก็คือของของเรา
ของคนอื่นนะจ๊ะ
ของคนอื่นก็ไม่ใช่ของของเรา เรียกว่าของคนอื่นก็คือของของเราบอกจุ จังหวะนี้สื่อนักเธอได้ จังหวะนี้สื่อนักเธอได้
อ๋อเลยโอ้ย
นักเธอได้
โอ้
โอ้ยไอ้นี่เจ็บ
สลาม
มาเลยๆได้สลาม อิสลาม
เขาไม่มาเขาก็ไม่มานะ ใช่ว่าเขาจะมาตลอด
ของไอ้ยานน่ะตลอดเลย ผู้ชายคนนั้นน่ะตลอด ของผู้ชายทหารเลอนะ
ผู้ชายทหารเรือน่ะเลือกพ่อตัวเองดีที่สุดละ
ยก ยกยก
โทษมนุษย์แหละอันนี้นะ สายอันนี้ค่อยนะ
อ้าวโดนครับโอ้โดนครับโดนครับ ไม่ออกครับเกือบออกครับ
เขาก็มาเป็น
เกือบออกครับ
อย่างอันน่ะ
อะไรเนี่ย
มันดึงซอยนะก็เจ้านายเอ้ย
ไม่รู้ผมไม่รู้ครับ เอ้าอันแค่แข่งมอเตอร์ไซค์นี่ก็ศีรษะ เข้ามา